ถ้าถามว่าขนมหวานอะไรดำที่สุดเนี่ยแอดเชื่อว่าหนึ่งในคำตอบบนหัวของเพื่อนๆนะครับก็คงจะต้องมี Oreo ติดขึ้นมาบ้างล่ะ คุกกี้กรอบไส้ครีมที่มันดังขนาดเสียว่าหลายๆคนเนี่ยเอาไปดัดแปลงทำเป็นเมนูอื่นซะเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะ Oreo ปั่นไอศครีม Oreo ชีสเค้ก Oreo แล้วแต่ว่าจะคิดอะไรกันนะฮะ แล้วขนมหวานที่ดังซะขนาดนี้เนี่ยมันจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือไม่ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับเราก็เลยจะมานำเสนอกับเรื่องราวที่หลายๆ คนอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับหนึ่งในคุกกี้ที่ขายดีที่สุดในโลก Oreo ฮะ มาเริ่มต้นกับตำนานของ Oreo กันก่อนเลยดีกว่า เชื่อเลยไหมครับว่าเจ้าคุกกี้ชนิดนี้เนี่ยมันน่าจะเข้าข่ายขนมโบราณไปได้แล้วนะ เพราะว่ามันมีอายุมากกว่า100 ปีไปเรียบร้อยแล้ว Oreo นะครับได้คลอดมาครั้งแรกเมื่อวันที่ 6 มีนาคมปี 1912 เป็นคุกกี้ของบริษัทนาบิสโกที่ได้ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 1898 ซึ่งนาบิสโกนี่นะครับเขาก็เป็นแบรนด์เจ้าของขนมอบหลาย ๆ อย่างเลย ที่ชื่อของเขาเนี่ยก็ได้บอกอยู่แล้ว เอ๊ะ ยังไงนะเลยถ้าสงสัยในคลิปนี้มีคำตอบฮะ เอาเป็นว่าเรากลับมาที่เจ้า Oreo กันก่อนดีกว่า ตอนที่มันได้ถูกปล่อยออกมานะครับ มันได้ถูกคลอดมาในแบบของ Trio Set High Class Cookie ก็คือ 3 ทหารเสือคุกกี้ชั้นสูงฮะ แต่ว่าอีก 2 ตัวที่ว่าเนี่ยมันได้ดับไปเรียบร้อยแล้ว มีแต่คุณทวด Oreo นี่แหละที่ได้กินใจผู้คนมาจนถึงยุคสมัยปัจจุบันนี้ ด้วยความที่ว่าหน้าตาของมันนะครับ มันได้แปลกประหลาดจนแทบว่าไม่มีใครเหมือนซะแบบนั้น เอ๊ะ หรือว่ามี เพราะจริง ๆ แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็ได้มีคุกกี้สีดำที่ดูยังไงยังไงเนี่ยมันก็เป็นต้นแบบของ Oreo ชัดๆฮะ มันเป็นคุกกี้ที่มีชื่อว่า Hydrox ซึ่งเดบิวต์มาก่อน Oreo ถึง 4 ปี แต่ถ้าว่าเจ้า Hydrox เนี่ยกลับสู้คุณทวด Oreo ของเราไม่ได้ เนื่องจากว่าชื่อฮะ ชื่อล้วนๆเลยคำว่า Hydrox นะครับ เจ้าของแบรนด์เนี่ยตอนแรกเขาเอามาจากคำว่าไฮโดรเจนบวกกับออกซิเจน ซึ่งถ้าใครยังจำคลาสเคมีได้อยู่นะครับไอ้สองธาตุนี้เนี่ยมันจะเป็นธาตุที่ก่อให้เกิดน้ำก็จะสื่อถึงความสะอาดและบริสุทธิ์ที่เจ้าของเนี่ยต้องการสื่อให้เห็นในคุกกี้เขาฮะ แต่มันก็อาจจะบริสุทธิ์เกินไปหน่อยนะ เพราะว่าคนเนี่ยเข้าใจผิดว่ามันมาจากอีกคำหนึ่งคือไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์สารเคมีตัวที่มีคุณสมบัติในการทำความสะอาดที่ใช้ในการฟอกสีอาหาร เมื่อคนเข้าใจผิดแบบนี้นะครับ มันก็เลยได้เป็นเรื่องเลย พอคนจะกินคุกกี้นะครับ มันก็เลยได้มีภาพของน้ำยาฟอกขาวเข้าไปแบบนี้คนก็เลยกินไม่ลงสิ ยอดขายของไฮดรอกซ์นะครับก็เลยได้ตกลงฮวบๆเรื่องนี้เนี่ยสอนให้เรารู้ว่าตั้งชื่อผิดชีวิตเปลี่ยนเลยทีเดียว ส่งผลให้ Oreo ที่ตามมาทีหลังนะครับแซงฉลุยไปเลยไปเอาตำแหน่งเจ้าของบิสกิตที่ขายดีที่สุดในโลกมาครอง แล้วถ้าอย่างนี้ชื่อ Oreo เนี่ยมันหมายถึงอะไรกันล่ะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าคิดนะครับ คือตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย Oreo ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อหลายครั้ง จาก Oreo Biscuit Oreo Sandwich Oreo Cream Sandwich Oreo Chocolate Cream Sandwich อะไรก็ว่ากันไป แต่มันก็ไม่ได้อธิบายเลยว่าชื่อ Oreo เนี่ยมันแปลว่าอะไร เอาจริง ๆ มันก็เป็นคำถามที่เหมือนกับไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันนั่นแหละฮะ คือไม่มีใครรู้ เพราะว่าคนที่ได้ตั้งชื่อมาเนี่ยเขาได้สีแหง่ไปนานแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้มีเอกสารอะไรเหลือเอาไว้เลย ดังนั้นนะครับสิ่งที่จะเกิดตามๆกันมาก็คือการมโนฮะ แล้วก็มีการมโนมากมาย ซึ่งแต่ละอันนี้ก็แบบน่าสนใจทั้งนั้นเลย อย่างแรกนะครับเขาก็บอกว่า Oreo นี้เนี่ยมาจากคำว่าทองในภาษาฝรั่งเศสก็คือ or เพราะว่ากล่องที่บรรจุ Oreo ในยุคแรกๆนะครับมันเป็นสีทอง นอกจากนั้นเนี่ย Oreo ยังได้ถูกนำเสนอให้เป็นคุกกี้แบบ high class อีกด้วย อีกทฤษฎีหนึ่งนะครับมันก็บอกว่าเป็นอักษรรูปภาพไง ก็ดูสิมันเริ่มต้นด้วย O แล้วก็จบด้วย O เหมือนกัน ก็เป็นรูปแบบเหมือนกับคุกกี้2อันที่เข้ามาประกบ ส่วนรีที่อยู่ตรงกลางนะก็มาจากคำว่าครีมนั่นเอง หรือถ้าจะใช้ทฤษฎีแบบวิทยาศาสตร์มาอธิบายเนี่ยมันก็อาจจะมาจากคำว่า origenics ที่แปลว่าการเจริญอาหารนะฮะมีไปจนถึงชื่อดอกไม้อย่าง Oredaphini ที่เป็นตัวลวดลายของดอกไม้ที่อยู่บนคุกกี้นะฮะก็ว่ากันไปต่างๆนานาแล้วแต่ใครจะมโนนะฮะแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ามันจะเป็นอะไรกันได้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับจริงๆแล้วนะครับมันอาจจะเป็นแค่ว่าเขาเลือกชื่อมาตั้งเพราะมันพูดง่ายแค่นั้นเองก็ได้แต่พูดเรื่องภาษากันแล้วเนี่ยเราก็เคยเรียนภาษาอังกฤษกันมาแล้วใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าภาษาบ้านเขาเนี่ยไม่ธรรมดาคือถ้าของไหนมีมากกว่า1ก็จะต้องเติม s เข้าไปข้างหลังเหมือนกับปากกาก็จะกลายเป็นปากกาอะไรแบบนี้นะฮะแต่กับ Oreo นะครับเวลาเขาจะเรียกกันเนี่ยเขาจะไม่มีการใส่ s เข้าไปข้างหลังเลยแม้ว่ามันจะมี2ชิ้น3ชิ้นยังไงก็ตามอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมแต่ก็เอาเถอะอย่าไปซีเรียสมากข้ามมาเรื่องสบายๆหัวกันบ้างดีกว่ากับรสชาติและความหลากหลายของ Oreo ครับ ถึงแม้ทุกวันนี้คนไทยนะครับจะคุ้นกับรสชาติหลักๆของ Oreo อย่างเช่น Oreo ไส้ครีมก็ตามไม่เหมือนกับเลที่แบบจะคิดรสชาติอะไรกันมานักหนาเนี่ยแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าที่ประเทศอื่นๆเนี่ย Oreo เขาได้มีการออกรสชาติมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยรสชาติแรกที่เขาได้คิดมาก็คือรสชาติครีมเลมอนครับซึ่งก็จะมีครีมตรงกลางเป็นครีมหวานๆอมเปรี้ยวๆแต่ทว่าน่าเสียดายรสนี้นี่ออกมาแค่4ปีหลังจากนั้นก็ถูกเก็บเข้ากรุไปเลยเพราะมันคงจะดูไม่ work สำหรับยุคนั้นมั้งฮะแต่ไม่เป็นไรเพราะหลังจากนั้นนะครับ Oreo ก็ได้มีรสชาติต่างๆขึ้นมามากมายเลยอย่างเช่นรส candy cane รส banana split รสสายไหมปุกปุยมัชเมลโล่หนึบหนับคาราเมลแอปเปิล root beer float มะพร้าวแตงโมยังมีเลยเป็นไงมั่งฮะมีใครเคยเอารสไหนไปจุ่มนมกันแล้วบ้างแล้วนอกจากนมเนี่ยเคยมีใครเอาไปจุ่มอะไรมั่งหรือเปล่ารู้หรือไม่ครับว่ามีช่วงหนึ่งที่เด็กอเมริกันเนี่ยเขาฮิตเอา Oreo ไปจุ่มอย่างอื่นแทนที่ไม่ใช่นมนั่นก็คือ peanut butter ฮะอาหารที่จะเรียกได้ว่าเป็นอาหารประจำชาติคนอเมริกันก็ว่าได้ เรื่องนะครับมันก็ได้เกิดขึ้นมาจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งมีชื่อว่า The Parents Trap แสดงโดยลินซี่โลแฮนในปี 1998 นะฮะในหนังเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ของเด็ก2คนที่ได้คุยกันตามภาษาเพื่อนสาวธรรมดาเนี่ยแหละฮะก็เมาส์มอยไปเมาส์มอยมาเสร็จแล้วก็หยิบ Oreo ขึ้นมากินแต่แทนที่จะเอา Oreo ไปจุ่มนมนะครับเด็กก็แหกกฎฮะเอา Oreo เนี่ยจุ่มลงไปยังกระปุกแยม peanut butter ซะงั้นซึ่งความคิดที่ดูเหมือนบ้องบ้องของเด็กอะไรแบบนี้นะครับมันก็ได้กลายเป็นอะไรที่เด็กหลายๆคนไม่ใช่สิผู้ใหญ่เองในยุคนั้นเนี่ยก็อยากลองว่าแต่บ้านเราเนี่ยจะเอา Oreo ไปจิ้มอะไรกันดีถึงจะเข้ากันน้ำพริกเผาหรือว่าเหยาะๆน้ำปลาเล่นๆใครเอาไปลองทำแล้วก็บอกแอดด้วยนะเผื่อมันอร่อยแอดจะได้ไปทำตามแต่ถึงแม้ว่า Oreo จะมีรสชาติแล้วก็วิธี enjoy ที่เยอะแยะจนกระทั่งมันกลายเป็นคุกกี้ที่ขายดีจนติดอันดับโลกซะแบบนี้นะครับมันก็มีที่หนึ่งที่เขายี่กับการเป็นคุกกี้ดำๆอันนี้ฮะนั่นก็คือประเทศจีน โดยครั้งแรกที่มันได้เข้าไปบุกเบิกที่ประเทศจีนนะครับก็ได้เข้าไปในปี 1996 แต่ทว่าพี่น้องชาวมังกรทั้งหลายแหล่นะครับที่ได้เห็นคุกกี้ดำๆโอโอแบบนี้ก็แบบอ้วหมายอ้วหมายส่ายหน้าไม่ต้อนรับของดำๆชนิดนี้จนกระทั่งโอริโอเนี่ยเกือบจะ bye bye ใจเจียนจากเมืองจีนละแต่ทางบริษัทอาหารนะครับเขาก็ได้ฮึดสู้เฮือกสุดท้ายด้วยการทำวิจัยความต้องการของลูกค้าจีนใหม่หมดเลยครับซึ่งก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโฉมครั้งใหญ่ของโอริโอประเทศจีน ทำให้โอริโอที่ประเทศจีนนะครับได้ถูกคลอดออกมาในลักษณะของขนมโอโจ้ที่มันจะแบบเป็นม้วนๆยาวๆลักษณะคล้ายๆกับแท่งซิก้านะฮะแล้วมันก็จะมีสีดำซึ่งก็สอดไส้ครีมตรงกลางนี่แหละเป็นการ re-debut ครั้งใหม่ของโอริโอในเมืองจีนฮะซึ่งการ re-debut ครั้งนี้นะครับก็ทำให้มันกลับมาตีตลาดจีนได้จนตอนนี้เนี่ยคนจีนก็หันมากินคุกกี้โอริโอแล้วมันก็มีรสชาติอะไรแปลกๆเกิดขึ้นมาในจีนเยอะเลยซึ่งโอริโอแบบโอโจในฉบับของจีนนะแอดขอบอกว่ามันอร่อยมากเคยกินตอนอยู่จีนเอาเป็นว่าใครที่ไปประเทศจีนก็ไปลองสอยมากินดูแล้วกันแต่รสชาติอันอื่นนี่แอดไม่แน่ใจนะก็แล้วแต่คนนะฮะเพราะมันจะเป็นพวกรสชาติผลไม้อะไรคือแอดว่าคุกกี้สีดำๆเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากับผลไม้อะแล้วเพื่อนๆสงสัยไหมฮะว่าไอ้สีน้ำตาลดำๆของโอริโอเนี่ยมันมาจากอะไร เรามักจะได้ยินกันใช่ไหมครับว่าโอริโอเนี่ยเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตสอดไส้ครีม แต่ทำไมมันกลับดูไม่เหมือนช็อกโกแลตซะอย่างนั้นล่ะบวกกับรสชาติของมันนะครับที่ไม่ค่อยจะเหมือนช็อกโกแลตตรงไหนเสียเลยเขาหลอกเราหรือเปล่าเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมว่าที่เขาใส่สีหรือว่าถ่าน charcoal อะไรลงไปตอนเด็กๆนะครับก็มักจะมีคนหลอกแอดว่าไอโอริโอเนี่ยมันดำเพราะว่าเขาผสมถ่านเข้าไปไอเราก็เชื่อไงก็เลยติดนิสัยเป็นคนไม่กินส่วนดำๆของโอริโอจนถึงปัจจุบันคนอื่นเขาบิดชิมครีมจุ่มนมใช่ไหมไอ้นี่คือบิดเลียครีมส่วนที่เป็นคุกกี้นี่คือโยนทิ้งพอพอพอไม่เอาตัวเองมาเผากลับมาที่โอริโอฮะจริงๆแล้วเนี่ยพอแอดไปหามานะฮะตัวบิสกิตเนี่ยมันก็ทำมาจากผงโกโก้นี่แหละแต่เขาอะไม่ได้ใช้ผงโกโก้ธรรมดาคือเขาใช้ผงแบบพิเศษซึ่งจะเป็นผงโกโก้ที่เขาเรียกว่า Dutch Process ก็จะเป็นการเพิ่มความเป็นด่างลงไปในโกโก้ฮะทำให้มันมีสีเข้มขึ้นเองตามแบบธรรมชาติซึ่งถ้าใครอยากรู้เนี่ยก็ลองไป search คำว่า Dutch Process ดูนะคือศัพท์วิทยาศาสตร์มันเยอะฮะเดี๋ยวเล่าไปแล้วจะงงเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผงมันก็ได้กลายเป็นสีดำและรสชาติมันก็ได้เปลี่ยนไปจากขั้นตอนการทำขั้นตอนนี้เองทำให้เราไม่ได้รับรสชาติที่เราคุ้นเคยกันของช็อกโกแลตนะฮะ แต่ว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์ของโอริโอดีเนอะคือว่ามันต้องดำถึงขนาดมีคนเอาไปเปรียบเทียบเลยนะว่าจะไม่มีอาหารอะไรที่แบบดำเท่าโอริโออีกแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสีอื่นเลยนะครับตลอดประวัติศาสตร์มาเนี่ยเขาก็มีการใส่สีแดงแบบกำมะหยี่หรือว่าสีครีมครีมมาแล้วล่าสุดต้นปี 2020 เนี่ยเขาก็ได้มีการเปิดตัวโอริโอสีแดงจ๋าเยี่ยงตรุษจีนแต่ว่าไม่ใช่นะไม่ใช่คุกกี้ไหว้เจ้าเป็นสีแดงที่เกิดจากการรวมตัวของโอริโอกับแบรนด์เสื้อผ้าอย่าง Supreme ฮะซึ่งก็จะเป็นแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์เป็นสีแดงจ๋าเนี่ยแหละ แล้วคำว่าโอริโอในคุกกี้นะครับก็ได้ถูกแทนที่ด้วยโลโก้ Supreme ซึ่งเป็นคุกกี้ที่ดูดีมากแต่ว่ามันไม่ได้หากินกันได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าไอ้คุกกี้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ขายในซูเปอร์แต่จะขายเฉพาะในร้านช็อปของ Supreme เท่านั้นซึ่งห่อนึงก็ปาไป250กว่าบาทแล้วราคามันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นด้วยนะด้วยความที่มัน hip แล้วมันก็เป็น Limited Edition ซะขนาดนี้คือถ้าใครมีมันไปเป็นภาพประกอบใน IG แล้วก็คนไลค์คนหลงกันเลยทีเดียวก็เลยมีคนหัวธุรกิจฮะเอามันมาประมูลตามเว็บต่างๆซะเลย ซึ่งก็ได้ทำให้ไอ้เจ้าคุกกี้นี้เนี่ยมันราคาสูงขึ้นไปอีก จากหลักร้อยก็ปาไปหลักพันหลักแสนหลักล้านเลยก็ยังมี My God คุกกี้ห่อเดียวเองทำไปได้ นี่ไม่ใช่ต้องแค่มีเงินเท่านั้นนะ แต่ต้องรักมากด้วย และแล้วเราก็มาเฉลยกันดีกว่ากับข้อสงสัยที่แอดได้ทิ้งไว้ในตอนแรกครับว่านาบิสโกที่เราคุ้นๆกันเนี่ยว่ามันเป็นแบรนด์ของขนมอบ มันแปลว่าอะไรหลายๆ คนบอกแอดเล่าจนหนูหิวลืมเรื่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วใจเย็นๆนะฟังเรื่องนี้ก่อนนาบิสโกที่ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีความหมายอะไรเกี่ยวกับคุกกี้เลยนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันย่อมาจากคำว่า National Biscuit Company ที่แปลว่าบริษัทขนมปังอบแห่งชาติเนี่ยแหละฮะ แล้วเขาก็ไม่ทำให้เสียชื่อเลย เพราะว่า Oreo นะครับก็เป็นหนึ่งในแบรนด์คุกกี้ที่ได้ขายดีที่สุดในศตวรรษที่ 21 เลยทีเดียว ด้วยรายได้รวมๆจากทั่วโลกแล้วเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ 2.9 พันล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งก็เป็นผลสำรวจจากปี 2015 นะฮะ ก็เป็นเรื่องที่เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยคงจะยังไม่รู้เกี่ยวกับของกินสุดโปรดชนิดนี้นะ ถ้าใครมีของกินร้านค้าหรือว่าอะไรที่สนใจอยากจะให้แอดเอามาหาความลับแบบนี้นะครับ ก็เขียนมาได้ที่เมนต์ด้านล่างนะครับผม หรือใครที่มี fan art ก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย